คุยกันไปแล้ว ว่าทำไมพระเจ้าถึงทรงให้เรามาเกิด ก็เพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงกรุณาปราณี ประสงค์ที่จะดูแลเรา ให้เราได้มีชีวิตอยู่บนสวรรค์ตลอดกาลตลอดไป แต่คำถามต่อมาก็คือว่าไม่ถามฉันสักคำหรือ ฉันไม่อยากมาเกิดนี่ จริงๆคำตอบก็คือ คุณอยากมาเกิดครับ คุณถูกถามแล้วจะเข้าสู่โลกแห่งการทดสอบไหม คุณอยากเป็นชาวสวรรค์ และคุณรับเงื่อนไขเข้าสู่บททดสอบบนโลกนี้ นั่นคือความเจ๋งของมนุษย์ครับ ขนาดภูเขาซึ่งใหญ่กว่าเรา แข็งแกร่งกว่าเรา ยังไม่เล่นด้วยเลยครับ เพียงแต่ว่าพอถูกลบความจำไปแล้ว เราจะลืมหมด แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ให้เราทำบททดสอบ โดยที่ไม่มีตัวช่วยนะครับ เราสามารถเข้าถึงพระองค์ได้ ถึงความเป็นสัจธรรมในคำสอนของพระองค์ได้ ด้วยสติปัญญา